Little Nine cafe ทุกคน มีความเป็นแมวอยู่ข้างๆด้วยนะ น่ารักมาก ทุกคนจะบอกอะไรว่าเป็นคาเฟ่ที่น่ารักมาก เพราะอะไรรู้ป่ะ คือเข้ามาแล้วรู้สึกถึงความเป็นกันเอง แล้วก็ตรงนี้เขากำลังขยายใหม่นะฮะ นี่ค่ะ ใหญ่โตปังอลังการมากจ้ะ นี่ค่ะ เลิศมากเลยนะครับ นี่สิ้นเดือนนี้เจอกันเขาบอกนะฮะ ชาวโลกเตรียมมานะฮะ พบกับคาเฟ่ที่เลิศที่สุดบนเกาะกูดเลยแหละนะฮะ มากันถึงในในเขาเรียกว่าอะไรอะสวรรค์ชั้นหาดกันตรงนี้เลย ทุกคนเนี่ยเดินลงไป สี่ร้อย เมตรก็ถึงทะเลแล้ว สีฟ้ารีสอร์ททุกคนนะฮะ ซึ่งรีสอร์ทนั้นก็ติดทะเลสวยมากสะพานตรงนั้น ถัดไปก็เขาจะมีเพื่อนบ้านเป็นเนี่ยฮะเกาะกูดคาบาน่าต้องบอกฮะ เพราะจริงๆเราตรงนี้จะมีรีสอร์ทเยอะใช่ไหมฮะ แต่เราเลือกที่จะมาคาเฟ่ Little Nine เพราะว่าใกล้ด้วยไงทุกคนนะฮะดูบรรยากาศสิเลิศมาก น่าประทับใจภูมิใจมาก เดินไป สี่ร้อย เมตรก็ถึงแล้วทุกคนแต่เดี๋ยวเรายังไม่เข้าห้องนะ เราจะลองเดินไปเลียบทางซ้ายของหาดที่จะเป็นหาดคลองเจ้าทุกคน ถ้าขวามือก็จะเป็นสะพานอ่าวเอ่อท่าน้ำเป็นท่าน้ำใช่ไหมเป็นท่าเรืออืมเป็นท่าเรือหินดำอะไรของเขาอะอันนั้นก็สวยตอนเช้าๆมีฝูงปลาเยอะมาก แต่ถ่ายในคลิปก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ต้องมองด้วยตา เพราะน้ำมันจะแบบว่ามันเหมือนกับทะมึนทะมึนหน่อยเนาะตอนเช้าๆใสสวยไล่เฉดสีทุกคนนะครับ นี่ฮะเป็นบันนอฟฟินแล้วก็ชาเขียวถั่วแดงทุกคนอร่อยมากนะฮะเห็นไหมช่องของเราเป็นช่องเล็กๆง่ายๆแต่ภูมิใจว่ามันเติบโตไปเรื่อยๆบางคลิปก็มีโฆษณาเข้าแต่ตอนนี้อย่างที่บอก YouTube มันงอนเราฮะทั้งสองช่องช่องหลักก็โดนเพราะว่าไปลงลิขสิทธิ์เพลงนะฮะด้วยความหวังดีไปรีสอร์ทหัวหินไปนู่นนี่นั่นหลายที่ก็พยายามจะทำคลิปที่ประกอบเพลงปรากฏอ้าวเพลงเขามีลิขสิทธิ์เราก็ลืมดูอะทุกคนนะฮะด้วยความที่ว่าหวังดีอยากจะโปรโมทเพลงเพราะๆนะฮะเป็นคลิปเสริมให้ว่าเออไปพักที่นี่ดีจริงสวยยังไงอย่างเงี้ยมีเพลงประกอบอะไรเงี้ยปรากฏมันงอนเว้ยทุกคนฉะนั้นเดี๋ยวรอการเปิดมองเห็นก่อนเนาะเราก็โพสต์ของเราไปก่อนที่ช่องนี้ช่องนู้นนะฮะลงช่องนี้ไปก่อนทุกคนนะครับ จะเห็นว่าจะมีมอเตอร์ไซค์นะคะจะเช่าอะค่ะทุกคนใครจะไปไหนตอนไหนต้องเช่ามอเตอร์ไซค์หรือขับรถส่วนตัวแต่ถ้าเดินเนี่ยอย่าง สี่ห้า กิโลไปน้ำตกคลองเจ้าจริงๆก็ไม่ไกลนะถ้าเดินมีเพื่อนเดินทุกคน ใช่ไหมอืม แต่เราชอบอีกอันหนึ่งนะตรงท่าเรือสลัดนะฮะท่าเรืออ่าวสลัดตรงนั้นนะที่เป็นพระสวยมากตรงนั้น เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปแล้วเรามีเวลาอาจจะไปไหว้พระที่นั่นด้วยทุกคน อันนี้ดอกลูกเหมเขาเรียกลูกเหมทุกคน สีม่วงม่วงกินได้ฮะลิ้นจะสีม่วงไปด้วยทุกคนนี่ฮะ ลูกเหม เป็นคล้ายๆกับต้นดอกม่วงมงคลนะฮะทุกคนที่เขาไปใช้ประดับประดากัน อย่างที่บอกว่า <coughs> การที่เราจะไปถ่ายคลิปอย่างนี้ต้องขออนุญาตเขานะไม่ใช่ว่าเราไปกินไปนั่งไปพักที่ไหนเราจะถ่ายให้โลกรู้ไปอย่างเงี้ยไม่ได้ต้องบอกเขาว่าเราต้องถ่ายโปรโมทให้ประชาสัมพันธ์สิ่งดีๆให้นะต้องบอกกับเขาก่อน ใช่ไหมฮะต้องติดต่อมาไม่ใช่ไปถึงทะเลอทะล่าเข้าไปเป็นมารยาทนะทุกคนจะไปถ่ายอะไรต้องเดี๋ยวนี้ต้องมันมีกฎหมายความเต็มใจของเขาด้วยที่จะให้เราโปรโมทไม่ประชาสัมพันธ์แต่เขามีน้ำใจให้เราเขาก็จะยินดีค่ะทุกคนฉะนั้นร้านนั้นก็ถือว่าเข้าข่ายประชาสัมพันธ์ที่ดีแล้วเป็นการให้บอกต่อกับชาวโลกว่าร้านของเขาดีจริงถูกไหมฮะแต่ถ้าเขาไม่เต็มใจเราต้องไม่บังคับเขาทุกคนฉะนั้นหลายๆร้านเนี่ย ก็จะมีน้ำใจไมตรีที่แตกต่างกันออกไปอันนี้เราต้องเข้าใจด้วยนะครับนี่ฮะสวยมากบรรยากาศแถวนี้ อย่างร้าน Little Nine cafe เขาเป็นคนที่มีน้ำใจกันเองนะฮะดูแบบอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของการทำคาเฟ่กับร้านค้าโรงแรมทั่วไปจะต้องเป็นมิตรอยู่แล้วถูกไหมฮะแต่บางทีเรามีพนักงานก็จะโดนพนักงานสกัดบางไม่ว่างไม่อยู่เจ้าหน้าที่เอ่อผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบนู่นนี่นั่นเพราะถือว่าไม่ใช่เป็นกิจการตัวเองไงก็จะทำให้บันบอกต่อว่าเนี่ย ทำไมที่นี่ไม่มีน้ำใจ ทำไมติดต่อยากเหลือเกินอันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่ทำให้เกิดผลเสียได้ถูกไหมฮะแต่ถ้าอะไรที่มันง่ายอ่ะมันก็จะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับชาวโลกด้วยถูกไหมฮะ นี่ฮะรถหรูฮะทุกคน นี่สวนยางพารา เพราะที่นี่บรรยากาศเหมือนภาคใต้อยู่แล้วมีทำทะเลมีสตงสตอทุเรียนถูกไหมฮะเมืองผลไม้ด้วย นะครับ ช่องของเราก็มีคนติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะเราไม่ได้ซีเรียสเพราะไม่ได้ให้เพื่อนช่วยติดตามแต่มาจากคนการเดินทางถูกไหมฮะเจอเขาก็ตามไปตอนนี้ไปโอ้โหเมื่อก่อนไม่มีคนติดตามเลยนะทำช่องใหม่ๆจนโควิดลืมไปเลยแล้วก็งัดขึ้นมาทำใหม่ตอนก่อนหน้านี้ไม่คิดว่าจะมารีวิวหรือว่ามาทำประชาสัมพันธ์แบบนี้นะฮะ ก็เลยตอนนี้ภูมิใจมากที่มีโฆษณาเข้าแล้วก็ ถึงแม้จะโดนปิดกั้นก็ปล่อยไปก่อนทุกคนจ้ะเราก็ทำดีมันก็ต้องมีอุปสรรคบ้างถูกไหมนี่ต้นทุเรียนต้นใหญ่ยักษ์มากทุกคน ใครมาหน้าทุเรียนนี่ก็คงได้กินทุเรียนซื้อทุเรียนราคาถูกไปด้วยนะครับ นี่ครับต้นใหญ่มาก นี่ฮะเห็นไหมทุเรียนทั้งนั้นเลย นี่ทุกคน หาดตะเภาตรงนี้ครับทุกคนจ๋า สีฟ้ารีสอร์ทแล้วก็ ชุมพรคาบาน่าเกาะกูดคาบาน่านะฮะ สวยงามนะ โอเคเนาะตรงเนี้ย น้ำใสอยู่เป็นหาดส่วนตัวได้อยู่ทุกคน